สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแฟลชนะครับ แก้การค้างนะครับ vivo วาย เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง refurbished นะครับ จะเป็นเครื่องที่ประกอบใหม่ขึ้นมาขายนะครับ ใน Lazada หรือว่าแอปต่างๆจะมีกันเยอะนะครับ ก็จะมีอาการค้างนะครับ ไม่สามารถใช้ ROM ของประเทศไทยแฟลชได้นะครับ ต้องใช้ ROM จากเครื่องของมันเองนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ต้องรื้อฝาหลังนะครับ แล้วก็จิ้ม Test Point นะครับ สองจุดนี้นะครับ เข้าหากันนะครับ แล้วก็เสียบสายนะครับ ที่โปรแกรมนะครับ จะเจอคอมนะครับ เป็น Qualcomm นะครับ เก้าศูนย์ศูนย์แปด นะครับ แล้วก็มาเลือกเปิดโปรแกรมนะครับ Unlock Tool มาได้เลยนะครับ เลือก Qualcomm นะครับ เลือกตัวนี้ Server นะครับ เลือกแบรนด์เป็น vivo นะครับ โมเดลนะครับก็ วาย เจ็ดหนึ่ง นะครับ นะครับ เลือกเฟิร์มแวร์ที่เราโหลดมานะครับ ตรงนี้ให้เลือกเป็น No คิว ซี เอ็น นะครับ อ่า สั่งแฟลชได้เลยครับ โปรแกรมจะวิ่งสักประมาณไม่เกินสิบนาทีนะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ แฟลชเสร็จแล้วนะครับ ใช้เวลาประมาณ ห้านาทีนิดๆนะครับ อ่า ทีนี้มาที่ตัวเครื่องนะครับ ก็ ใส่แบตแล้วลองเปิดดูนะครับ
นี่ค่ะร้อยห้าสิบ เอาเป็นแบบหัวไทซีเหรอ อ๋อ ถ้าเอาฝั่งหนึ่งไทซีอีกฝั่งหนึ่งเป็นไอโฟนใช่ไหมของน้องหัวไทซีใช่ไหมถ้าอย่างนั้นจะแพงนิดนึงสองร้อยห้าสิบ เพราะของเราแฟดผ่าน
ผ่าน รอจนลืมเลยนะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ ก็มาหน้าปกติก็ set up เครื่องให้เรียบร้อยนะครับ ก็ส่งงานได้ครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ